ก็กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวดรใจเพชรกล้าจนที่เคารพ กราบคารวะคุณรู้ทุกท่านเจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ อ่าชื่อทัศนีจันทานะคะอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ เป็นนักศึกษาอริยปัญญาตรีระดับ เจ็ดปีตอนนี้ก็เรียนปีที่หนึ่งค่ะ เป็นผู้ควบคุมสวนป่านบุญสอง วันนี้จะมาขอส่งการบ้าน สู้กิเลสไม่ได้ค่ะ สวนหมัดกิเลสไม่ทัน มันเป็นมานานแล้วค่ะกิเลสตัวนี้ มันมันติดตัวมาตั้งแต่เป็นแม่ค้าขายของค่ะอยากให้คุณรู้ช่วยเติมปัญญาให้หน่อยก็คือเวลาขายของนะคะแต่งขาย อันนี้ค่ะป๊อปคอร์น <laughs> ทำสดๆกับรถนะคะทำไปขายไปเสร็จนี้ เอ่อลูกค้าค่ะลูกค้าเวลาเข้ามาซื้อของเขาก็จะอยากได้ของใหม่ๆนะคะเขาก็จะมาเลือกมาคำมาจับว่าใหม่ไหมแม่ค้าแล้วก็บอกใหม่ๆค่ะ พอเราพูดใหม่ๆเขาก็ยังไม่นั่นนะแต่พอข้าวโพดเราที่อยู่ในหม้อค่ะกำลังจะแตกเสียงมันจะป๊อแปะป๊อแปะป๊อแปะเขาก็บอกเออเดี๋ยวรอเอาอันใหม่รอเอาอันใหม่ <laughs> กิเลสมันมาทุกครั้งค่ะที่ลูกค้าบอกแบบนี้ เรา แต่งยังล้างใจไม่ได้เลยค่ะอยากให้พี่น้องช่วยเติมปัญญาให้ว่าจะแก้ไขตัวเองอย่างไรเวลาลูกค้าเข้ามาขอที่เขามารอเอาที่ใหม่ๆของเราเนี่ยค่ะมันมัน มันหงุดหงิดทุกครั้งมันแต่แต่มันก็ไม่ไม่พูดอะไรนะมันไม่ไม่ ไม่พูดอะไรไม่ว่าให้เขาหรอกแต่ว่ามันมันอยู่ในใจเราอะค่ะมันยังขุ่นๆอยู่ทุกครั้งที่เขาพูดว่าต้องการของใหม่ๆที่อยู่ในหม้อในในตู้ที่เราคั่วใหม่ๆค่ะทั้งๆที่นี่เราก็เอามาวางตรงเนี้ยก็ใหม่ๆเมื่อกี้เนี่ยแต่เขาก็ไม่ไม่อยากได้ <laughs> แต่ยังล้างใจไม่ได้เลยค่ะเอาการบ้านตัวนี้มาส่งพี่น้องให้คุณรู้ช่วยเติมปัญญาให้ด้วยค่ะว่าแต่งจะล้างใจวางใจยังไงกับมันดีประมาณนี้ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ อ๋อ เป็น อันนี้อันนี้ใช่ เอ่อ พี่ในฐานะคนคนซื้อ พี่ก็เคยใช้จริตแบบนี้ค่ะ ใช้นิสัยแบบนี้ค่ะ แต่ก่อนค่ะ มันมีความรู้สึกว่า เราไม่เห็นนะว่ามันใหม่จริงอ่ะ เราไม่เห็น แต่แม่ค้าบอกอ่ะ แม่ค้าบอกเราก็ความความเชื่อของเราก็มีระดับหนึ่งแต่ แต่เราเอาเราจะเอาที่เราเห็นน่ะ
ใช่
อันนี้ในฐานะในฐานะคนซื้อนะคะ ในฐานะคนซื้อ ทีนี้ถ้าเราเราลองมาคิดดูในอีกแง่มุมหนึ่งนะคะว่า โอ้โห เราอะว่าเราปฏิบัติธรรมแล้ว เราวางได้แล้ว เราใจเย็นได้แล้ว แต่ทำไมเรายังร้อนกว่าเขาอีก เขาเย็นได้ เพราะเขาเขาสามารถยืนรอได้อะ รอในในที่เรายังทำไม่เสร็จอะเขารออะ แสดงว่าเขาเขาเย็นกว่าเรานะ เราเราต้องใช่ไหม เพราะว่าเรายังทำ
ใช่ค่ะใช่
เราเรายังทำไม่เสร็จแต่เขายินดียืนรออ่ะ แล้วแต่เราอะเราเราเราก็มีความเอ่ออยากจะเอาอยากจะเอาจากเขาว่าเอาอันนี้แหละ ต้องเชื่อเรานะต้องเชื่อเราเพราะเราบอกว่านี่ก็คือใหม่อ่ะ
ใช่
ต้องเชื่อเราแต่มันก็เออ เขาก็เขาก็ไม่เชื่อเราเราอยากให้เขาเชื่อก็แสดงว่าเรายังจะอยากเอาดีจากเขาเรายังเรายังยึดว่า ใช่เราเราพูดถูกแล้วเราพูดจริงแล้วความจริงมันเป็นแบบนี้แต่ทำไมเขาไม่เชื่อเราอย่างเงี้ยเราก็ยังจะอยากอยากเอาดีจากเขาตรงนั้นเรายังยึดว่าเอ้ยเราเราพูดจริงนะเราก็บอกจริงๆนะแต่แต่ทำไมเขาไม่เชื่ออันนี้เรามันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถไปควบคุมความคิดของผู้อื่นได้อะ เราเราเราต้องฝึกใจเย็นกว่านี้ อันนี้ในมุม
มันมี
ของพี่นะ
มันมีความร้อนใจที่ว่าเราว่าเออถ้าเขาหยิบไปแล้วมันก็เราจะได้เคลื่อนที่ไปที่ใหม่อะไรแบบเนี้ยแต่ต้องมารอไอ้ตรงนี้อีกป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะอยู่กว่าจะแตกกว่าจะเทกว่าจะนู่นจะนี่ก็เลย ขุ่นทุกครั้งค่ะที่ลูกค้าจะมาพูดประมาณแบบเนี้ยแต่แต่แตงก็เคยมองเห็นมองเห็นตัวเองเหมือนกันว่ามีครั้งหนึ่งที่สมัยสมัยที่ยังไม่ได้ทานยังทานเนื้อสัตว์อยู่นะคะแตงไปซื้อ กรรมนั้นบาปนั้นคืนสนองไปซื้อไอ้ฉู่ฉี่ปลาที่เขาทอดแล้วมันเป็นอันนั้นน่ะแต่เขาตักไว้เขาตักใส่ถุงใส่ถุงไว้เนาะเราก็ไปมองของเขาแล้วเสร็จแล้วว่าเออ มันมีแต่หัว พูดว่าเขาแบบนี้มันมีแต่หัวเลยคือทำไมมันถึงมีแต่หัวอยากได้ไอ้ที่มันไม่มีหัวอะไรแบบนี้ก็เป็นเรื่องของเขาอีกค่ะดังนั้นก็ก็กลับมาย้อนคิดเหมือนกันแต่ว่าแต่มันยังล้างล้างของตัวเองก็ยังล้างไม่ได้พอพอพอลูกค้ามาพูดทีไรบอกว่า เอาของใหม่ๆขอร้อนๆอะไรแบบนี้ ทำไมถึง เราก็จะรีบไปทำไมต้องอันนี้ก็อุ่นๆอยู่ทำไมถึงไม่กินอะไรแบบนี้มันยัง ยังเป็น กิเลสตัวนี้ยังล้างไม่ลงเลยค่ะ ทั้งๆที่เราก็รู้ว่าเราก็เคยไปเลือกของแบบนั้นเหมือนกันแต่มันก็ยังยังนั่นอยู่ค่ะประมาณ
ใช่ยังยึดยังยึดอยู่ว่าว่าของเราใหม่นะของเราใหม่ต้องเชื่อเรา ยังยึดอยู่ตรงนี้แต่ย้อนกลับไปเราก็เคยทำพฤติกรรมแบบนี้นี่ และไม่และไม่ใช่ครั้งเดียวด้วยนะลองคิดย้อนกลับไปดู
เลือกของเลือกเอาจนไม่มีที่จะเลือกอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะพี่ถามนิดนึงที่ที่ใส่ในป๊อปคอร์นนั้นคือใส่ใส่อะไรคะใส่น้ำตาลหรือว่าใส่เนยคะ
ใส่ทั้งอ่ามันเป็นมาการินค่ะเขาเรียกมาการิน แล้วก็น้ำตาลด้วยค่ะ มีน้ำตาลมีเกลือ อ่ามาการินตัวนี้ก็จะทำมาจากน้ำมันปาล์มน้ำมันมะพร้าวค่ะ
อืม ค่ะ ก็ก็เท่าที่พี่มองดูนะพี่ก็ถ้าถ้าไม่งั้นก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือเราไม่ต้องใส่ถุงไว้เลย ไปไปตรงไหนก็ดูถ้าลูกค้ามาแล้วถึงค่อย <laughs> แล้วถึงค่อยเข้าตู้อบ
อ๋ออันอันอันนี้ทำไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันโดนลมแล้วมันจะเหนียวพอเราเทเสร็จเราก็ต้องรีบทำรีบรีบใส่ถุงไว้มันจะได้ไม่เหนียวค่ะ แล้วก็ ถ้าทำได้แล้วถ้าถ้าไม่มีลูกค้าเราก็ต้องหยุดหยุดคั่วไว้ก่อนก็ต้องขายที่มีอยู่นี่แหละค่ะไปเรื่อยๆลูกค้าก็จะมารอแบบว่าโอ้ยไม่มีแล้วค่ะของร้อนเพราะว่ามันคั่วไว้พักหนึ่งแล้วมันไม่ได้คั่วใหม่ <laughs> ไม่มีลูกค้าค่ะมันสถานการณ์เงียบ
ค่ะน้องออนมีอะไรจะเพิ่มไหมคะ
ค่ะ มันก็จะมาเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าถ้ายังถ้าเรายังไม่ล้างนะ มันก็จะมันก็จะมาเรื่อยๆนะคะ ก็คือเหมือนกับเราเป็นหนี้นะไม่ใช้หนี้เขาก็จะมาทวงอยู่เรื่อยๆค่ะ อันนี้ก็คือจะต้องชดใช้อะค่ะ ก็ต้องยินดีก็เฉพาะช่วงนั้นใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรเราก็ อ่าใช้ชดใช้ไปยินดีชดใช้ไปนะคะ ต้องเชื่อเรื่องวิบากกรรมนั่นแหละค่ะ ทุกครั้งที่มาเราก็โอ้ยินดีได้ใช้วิบากอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแทนที่จะหงุดหงิดก็เปลี่ยนเป็นยินดีซะเลย เพราะว่าไหนๆมันก็จะต้องเกิดเหตุการณ์นี้อยู่แล้ว เกิดเหตุการณ์แบบเรายินดี
ต้องปรับ
มันดีกว่าไหมอ่ะดีกว่าที่เราจะมาหงุดหงิดไหมคะ
เนาะ ต้องเออยินยินดีชดใช้ใช่ไหมที่เราเคยทำมา
ใช่ ค่ะ
มันมันไม่เหมือนกัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะรู้แต่ว่ายังล้างไม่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 ล้างไม่ลงอะไรเงี้ยเหมือนว่าบางทีคิดขึ้นได้ก็ขำๆหัวเราะตัวเองเหมือนกันค่ะก็ มันวางได้เป็นบางครั้งค่ะนะหลายๆครั้งที่ วางไม่ลง ค่ะงั้นก็
ทำบ่อยๆค่ะอาแตงอาแตงทำบ่อยๆเดี๋ยวมันจะชินเองค่ะ
ประมาณว่าก็
ทุกครั้งที่มาโอ้โชคดีอีกแล้วไลฟ์หมดอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำด้วยความยินดี
อ่า
พออาแตงทำบ่อยๆทำบ่อยๆนะอาแตงก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราไม่รู้สึกหงุดหงิดอีกแล้วอ่ะ
ต้อง อืมอืม
เออมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ แต่ว่ามันต้องทำบ่อย
ต้องต้องให้มันออกมาจากข้างในใช่ไหมคะ ถ้าถ้ามันออกมาไม่ด้วยความจริงใจของเรา มันไม่แบบว่าสำนึกด้วยความไม่ไม่บริสุทธิ์ใจ มันก็ยังจะล้างไม่เกลี้ยง มันก็จะทำให้เรายังหงุดหงิดอยู่ แต่ถ้าเราเอ่อเต็มใจจะชดใช้ตรงนี้เราก็มันก็จะดีกับของเราเองประมาณแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะมันมันเราไปแก้คนอื่นไม่ได้ค่ะ แต่เราแก้ใจเราได้ไงคะมันมันไม่ได้อยู่ที่คนอื่นนะคนอื่นเขาอาจจะไม่เปลี่ยนเลยเขาก็อาจจะมารอเอาอันใหม่เหมือนเดิมนั่นแหละแต่ใจเราอะค่ะ มันไม่ได้ไปหงุดหงิดกับเรื่องนั้นอีกแล้วอะค่ะ
แสดงว่าลูกค้าที่เข้ามาทวงเออมาขอรออันใหม่นี่ก็แสดงว่าเขาเหมือนกับว่าจะมา
ค่ะ
ดูว่าเรา มาทดสอบใจเราว่าเรา ทำใจได้แล้วหรือยัง
ต้องขอบ ใช่แล้วค่ะ ต้องขอบคุณเขาค่ะ ต้องขอบคุณเขาเลย
โอเคค่ะ
ค่ะทำให้เราได้เห็นกิเลส
กราบขอบพระคุณคุณรู้ทุกท่านค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ ค่ะพี่โสคะเราจะไปที่น้องนาลีบอกว่าฝนตกหนักมากไม่ได้ยินเสียงเลยแต่ไม่ทราบว่าท่านจะสะดวกส่งการบ้านหรือเปล่านะคะ ไม่ทราบว่านาลีสะดวกไหมคะฝนตกหยุดหรือยัง
ค่ะขออภัยค่ะพี่ออนให้ให้อ่าป้ากิมก่อนเดี๋ยวนาลีส่งถัด ป้ากิมก็ได้ค่ะตอนนี้ฝนยังตกอยู่ค่ะ
ค่ะเชิญอากิมค่ะ
ค่ะ
กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวด้วยความเคารพค่ะ